สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ จะคั่วมดแดงนะคะ มดแดง ไข่มดแดง จะมีแม่ค่อนข้างเยอะ มีแม่เป้งด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้องชายนะคะ ไปอะไรนะ ไปสอยเนาะ ไปสอย แล้วก็เอามาให้นะคะ ค่ะ ก็มีน้ำอยู่นิดนึงนะคะ ในนี้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ โอเค ไม่ต้องเยอะ ค่ะ คั่วไปจนเขาสุกนะคะ จนแห้งนะคะ ค่อยใส่ผักอีตู่นะคะ ค่อยใส่ใบแมงลักนะคะ ค่ะ หลังจากที่เขาไปแหย่ไข่มดแดงมาแล้วนะคะ เขาก็เอาเนาะ ใส่น้ำเนาะ แล้วก็แยกนะคะคุณผู้ชม แยกเอาพวกเศษไม้กิ่งไม้อะไรออกนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ เสร็จแล้วนี่แหละก็เอามาคั่วนะคะ ก็สามารถจะเอาไปตำแจ่วก็ได้ หรือว่ากินเลยก็ได้นะคะ นี่ เดี๋ยวให้น้ำเขาแห้งนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ คั่วไปเรื่อยๆ นะคะ เพื่อนๆ คะ ตอนนี้นะคะ เขาก็น้ำงวดลงแล้ว แห้งแล้วนะคะ ใส่ผักอีตู่ลงไป แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ โอเค ก็ให้เขาแห้งนะคะ แล้วก็ใช้ได้นะคะ ค่ะ เอาไปกินนะคะ กับข้าวเหนียว กินเป็นของกับแกล้ม อร่อยอร่อยนะคะ โอเค มีแม่เป้งด้วยนะคะ แม่เป้งนี่ นี่ โอเค เดี๋ยวคั่วไปอีกสักพักก็ใช้ได้แล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ คั่วไข่มดแดงนะคะ การคั่วไข่มดแดงก็ขอลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชม แซ่บๆ ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ